พุทธะไม่เคยห้าม ไม่เคยห้ามให้ฆราวาสเนี่ย ทำมาหากินแล้วมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐี หรือเป็นมหาเศรษฐี ผู้มั่งคั่ง ไม่เคยห้าม พุทธะมีแต่ห้ามว่า ห้ามไม่ให้เราเนี่ยทำผิดศีล ห้ามไม่ให้เราทำอาชีพที่ ไม่ถูกต้อง ก็คือสัมมากัมมันโต ก็คือท่านห้ามอะไรสามข้อแรก ศีลสามข้อแรกคือ ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามลักทรัพย์ ห้ามประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีโวก็คือท่านบอกว่าให้เราละการเลี้ยงชีพที่ผิดซะ ก็คือถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือ ก็ไม่ให้เราทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย ทำอะไรที่เบียดเบียนคนอื่น เดือดร้อนชาวบ้าน นอกนั้นเราก็ทำไปเลยอาชีพสุจริต ถูกไหม ถ้าพุทธะ ท่าน ท่านไม่เคย ท่านไม่ได้รังเกียจหรือไม่ได้ ไม่ได้เคยที่จะไม่รับของจาก คนที่เป็นเศรษฐี ดูอย่างสมัยพุทธกาล ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ชื่อก็บอกแล้วว่าเศรษฐี ท่านก็คือมาถวายทาน ให้กับพระพุทธเจ้าบ่อยๆ และสร้างวัดเชตวันให้ท่านด้วย หรือนางวิสาขา ก็มาถวายของหรือว่าเป็นโยมอุปถาก หลักๆให้กับท่าน คอยดูแล อาหารการกินการเป็นอยู่ให้กับท่านด้วย ดังนั้นเราเป็นฆราวาสเนี่ย เราสามารถเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยได้ แล้ว